มา ออกแล้ว อานาลี ออริจินอลเป็นตัวนำรัศมีทองเป็นตัวที่สองดวงจันทราที่สาม ทาโก้ที่สี่คาเรล่าที่ห้าต่อไปเป็นฮัตจูเนีย พรชยานนท์ และโนเวมเบอร์ ที่โค้งบ่ายสามออริจินอลเป็นตัวนำ ดวงจันทราเป็นตัวที่สอง ทาโก้ที่สามฮัตจูเนียที่สี่ โนเวมเบอร์ที่ห้าต่อไปเป็นรัศมีทองนอร์เทิร์นไดมอนด์ เพื่อสุดปลายฟ้า ที่โค้งบ่ายสิบออกทางตรง ดวงจันทราเป็นตัวนำ นี่ดวงจันทราเป็นตัวนำออริจินอลเป็นตัวที่สอง นี่ดวงจันทราเป็นตัวนำ นี่ดวงจันทราเป็นตัวนำโนเวมเบอร์ที่สอง อ๋อ อ่ารัฐบาลมีนักจ็อกกี้ตกมา ทีนี้ดวงจันทราตัวนำโนเวอร์เริ่มแรงน้อยเป็นตัวนำแล้วทีนี้โนเวอร์เป็นตัวนำดวงจันทราที่สองฮัตจูเนียร์ที่สาม
สามใบเก้าเก้า